พัสดุของ Fairing แซด เอ็กซ์ สิบ ตัวใหม่มาแล้วนะครับ ก็มาดูกันข้างในเป็นยังไงนะครับ แทนแทน เอฟเฟกต์ อัตโนมัติด้วย เราเอง นี่ ข้างในนะครับ ชิ้นแรกเลย เด่นชัดเห็นมาแต่ไกลนะครับ นี่ นี่เลย นี่คือเกาะเพชรเจ็ดสีไม่ไม่ใช่ <laughs> นี่คือหน้ากากนะครับ หน้ากากนี่ส่วนประกอบหลายอย่างนะครับ ก็จะมี หลายตัวเลย ชิว ram air ซับชิวด้านในนะครับ แล้วก็ daylight ไฟหน้านะครับ โอเค ประกอบหน้ากากเข้าไปนะฮะ ปาด โอเคครับ ก็ ใส่หน้ากากเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไฟจะติดหรือไม่ นี่ อันดับแรก daylight ติดนะฮะ daylight ติดแล้ว เรามาดูไฟหน้ากัน ไฟหน้าต้องสตาร์ทนะครับ ไฟหน้าใช้งานได้ปกตินะ